นี่ครับ ได้มา2ตัวครับ จับดูปาทังกาครับกับหัวเขียวครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับแต่ไม่คิดจับครับ โอ้ย
คือตัวเล็กนะครับคือตัวเล็กนะครับ
ตัวเล็ก
นี่คือตัวใหญ่นี่คือตัวใหญ่
วันนี้ครับ
เฮ้ย นี่ตัวใหญ่หน่อยเนี่ย
นี่ครับ
นี่ใหญ่หน่อยเนอะเห็นไหม
นี่ผลงานครับ
นี่ผลงาน
วันนี้จับตั๊กแตนครับวันนี้ ครับนี่ครับ
สวยงามมากวันนี้ ไม่เสียเที่ยว คือได้เยอะไหม
สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานไซล่าครับวันนี้ เดี๋ยวพาทุกท่านมาจับตั๊กแตนครับวันนี้ นี่ครับมากับ น้องคิดครับวันนี้ พามาจับตั๊กแตน โอเคครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมครับ นี่ครับ นี่ครับตั๊กแตนครับ นี่ นี่ครับจะให้มืดก่อนครับ
เต็มเลยแจ๊ค
ครับให้คิดจับให้มันจับยากหน่อยครับกลางวันครับ
เดี๋ยวเละ จับยาก วันนะ
เดี๋ยวคืน
ได้ยินเสียงเละ
ให้มันมืดก่อนครับ
จับไม่ได้ได้ยินเสียงเละ
บินเต็มเลยครับเนี่ยครับ
เนี่ย
ดู
เต็มเลยนู่นนะ ปากเต็มเลย
โอ้โหเห็นไหมครับ
เต็มเลย เนี่ยบินเต็มเลย
นี่ครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกันครับ
นู่นนะนู่นนะเต็มเลย
บินเต็มเลยครับ
เดี๋ยว
จับไม่ทันครับ
จับไม่ทันครับบินเต็มเลย
จับไม่ทัน
นี่เนี่ยบินเต็มเลย
เดี๋ยวจะถ่ายตัวให้ดู
จับไม่ทัน เดี๋ยว
จับไม่ทันหรอก
จับไม่ทัน เดี๋ยวนะจะหาจับ โอ้เต็มเลยจับไม่ได้ จับไม่ทัน
โอ้โห
โอ้โหเยอะ
เยอะเยอะครับเยอะ
เยอะ
ที่เห็นนะ
โอ้ไม่ทันมันนะ
อ๋อบินบินบิน ไม่ทันมันครับ
ไม่ทัน กลางวันจับไม่ทัน
ไปใกล้มันก็บินหนี มันต้องเอาไอ้ที่ตัก
ที่ครอบ ตัดกลางวันต้องเอาที่ครอบแล้ว โอ้ยไม่ทัน
ไม่ทันครับ โอ้ไม่ทันมันครับ
ทันมันกลางวัน
นี่ครับ ได้มา2ตัวครับ จับดูปาทังกาครับกับหัวเขียวครับ นี่ครับเดี๋ยว คืนนี้เจอกันครับ
คืนนี้เจอกัน <laughs> ได้แล้ว
นี่ครับตามป่าเนี่ยครับ
คืนนี้ เจอกันแน่นอนคืนนี้มีลุ้นมีลุ้น
โอเคครับ
เยอะจริงๆเยอะจริงๆ
ครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหได้แล้วครับ เดี๋ยวให้ คิดจับดูครับ
นี่
เฮ้ครับ
<laughs> อันนี้ตั๊กแตนข้าวไหม
นี่ครับ
อันนี้ตั๊กแตนข้าว
โอเค
นี่ตัวเล็กนี่ โอ้ย
ทำนี่กัน
ของเรา
โอ้ย ไม่ถนัด ครับจับตั๊กแตนกันครับวันนี้ เดี๋ยว จะถ่ายให้การจับแป๊บหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับ นี่หนึ่งตัวครับ อันนี้ทีมงานไซล่าพามาจับตั๊กแตนครับ นี่ครับตัวหนึ่ง ฮึบแม่นี่ครับ โอ
ไปเลย
้ เยอะมากครับเนี่ย ที่มาจับเลย มาจับให้ดูหน่อย นี่ครับ ตัวหนึ่งครับแต่ไม่คิดจับครับ โอ้ย
คือตัวเล็กนะครับคือตัวเล็กนะครับ
ตัวเล็ก
นี่คือตัวใหญ่นี่คือตัวใหญ่
โอ้นี่ครับ เฮ้ย
นี่ตัวใหญ่หน่อยไหม
นี่ครับ
นี่ใหญ่หน่อยเนอะเห็นไหม
นี่ผลงานครับ
นี่ผลงาน
วันนี้จับตั๊กแตนครับวันนี้
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยว ไหน โอ้เต็มเลยเต็มเลย
นี่ มันจะไม่ค่อยหนีเท่าไหร่
ฮึบ
คืนเจอแค่หนีเนี่ย
นี่จับ
เอาให้หนี
นี่สองตัวสองตัวคิด
สองตัวปีกันปะ
สองตัว ลองช่วยดูดิ
สองตัวจะปีกันนี่สองตัวจะปีกัน
สองตัวครับ
ศพนี่ปีกันนะ
ทับกันอยู่ก็จับไปเลยครับ ทับผิดกฎหมายครับ โอเค จับไป จับไปนี่ตัวใหญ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 ่ โอ้ย
นี่นี่
โอ้ย
นี่
โอ้ยแมงมันไม่แมงมัน
นี่ อันนี้เขาเรียกแมงมันใช่ไหม ไปไหนละไปไหนละ
แมงมัน ไปแล้ว
แมงมันก็อร่อยเนาะแมงมัน ทางก้าเลยนะเต็มเลยพี่แจ๊คส่องเนาะเห็นไหม
โอเคครับ
เห็นไหม
เต็มเลยครับเดี๋ยวผมขอจับก่อนนะครับเดี๋ยว
เต็มเลย
ถ่ายให้ดูใหม่ครับ เยอะมากครับ นี่ครับ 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 สุดยอดครับ นี่ครับ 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 ดูนี้ครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ จับสักสองตัวดูดิให้ดูใหม่ดิดูถุงใหม่ดิ นี่ครับ
นี่ผม
โอ้คิดอะไร อ่ะตัวของผม
โอ้เยอะของผมอีก
เยอะไหมไม้
เยอะมาเยอะของผมอีก นี่
นี่ครับโอ้โห
ผมไม้เยอะเลย
โอเคครับโอเคครับจับต่อครับ
จับต่อจับต่อ โหลอยู่ไหนน่ะ
ครับนี่ครับพักยกครับสองคนครับคนละถุงครับ
มัน
นี่ครับ
อยู่อีกประมาณครับ มีมันคนจับอยู่ประมาณ
สุดยอดครับ
เกือบ10 คนนี่แหละ
เดี๋ยวติดตามใหม่ครับกำลังพักอยู่ครับ เดี๋ยวจับต่อครับ
เนี่ยของเราแล้วก็บนถนนนี้ บนถนน 3-4 ดวง บนถนน
ปาทังก้าไม่มีครับมีแต่เขียวครับ
ประมาณ 4
นี่ของคิดครับ
ดวง 5 ดวงแล้วก็ทางเราก็ประมาณ 3-4 ดวง ลองมา มันไม่เยอะเท่าไหร่ ลงมาเลยลองแป๊บเดียว เต็มไปหมดเนี่ย
ไม่ลงไม่ได้นะ นี่ครับ เก็บไปเรื่อยครับ
ลงเลยล็อกหน้านะ โอ้โหเต็มมาลงเลยลงเลย
มันเยอะมันอยู่ยอดหญ้า
ลงยอดหญ้าลงเลย เดี๋ยวมันมาทิ้งที่ขายลงรถ ได้มัน
นะครับ เลยครับ จับไปเรื่อยครับ เยอะมากครับ จับไม่ไหวครับ เมื่อยไปแล้ว นี่ครับ นะครับ ครับนี่ครับ นี่ครับจับมารอบนึงครับ พักยกกันครับ
ครับยกที่สอง
ครับ พักยกครับนี่ครับ2 ถุงครับ
ยกที่สอง เอายกที่สองครับ
เฮ้ย ใครมันส่อง
สายสอง
มองไม่เห็น นี่ครับ เต็มเต็มครับนี่ครับ
วันนี้
นี่ครับตั๊กแตนครับวันนี้มาจับตั๊กแตนครับ
รวม
สุดยอดครับนั่งพักก่อนครับ
ต้องพักครับยกที่สอง พักก่อน มือใหม่มือใหม่ ทานมือใหม่
วันนี้เห็นตั๊กแตนเยอะเลยมาจับให้พี่น้องดูครับนะครับ เยอะมากครับ โอเคครับ ไปจะหมดแล้วมั้ง ป้า โอ้คิดเราเต็มถุงเลยเว้ยคิด นี่คาไซใช่ไหมเนี่ยเพื่อน
คัดไซส์คัดไซส์
ปาตังก้าครับ
ปาทังกางั้นเลยนะ โอ้
สมคิด
สมคิด
เด็กแว้น
อีกแว้น
เด็กแว้นเนี่ย
เด็กแว้นครับ
นี่เด็กแว้นคือกัน
วันนี้คัดไซส์ครับคัดไซส์
โอ้สรุปผลงานครับ วันนี้ครับ
เป้าหมายได้อยู่ เป้าหมายพอได้อยู่ พอได้ลุ้นพอได้ลุ้น
เป้าหมายมีห่วงเด้อ
อ๋อเอาเหลือเรา
รถมันนั่นน่ะ
เหลือ
เอานี่ครับสรุปผลงานครับ สรุปผลงานก่อนกลับ
สวยงามมากวันนี้ ไม่เสียเที่ยว
บายแล้วกลับแล้วครับ กลับแล้วครับเดี๋ยวไว้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่ครับ